เคยรู้สึกไหมว่าเราไม่เหมือนเดิม พูดน้อยลง ฟังมากขึ้น แต่กลับรู้สึกเข้าใจอะไรมากกว่าเดิม บางครั้งคุณอาจไม่ได้เปลี่ยน แต่คุณกำลังตื่นรู้โดยไม่รู้ตัวก็ได้ การตื่นรู้ไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิหรือออกบวช แต่คือการเริ่มมองโลกด้วยมุมใหม่ เห็นความจริงมากกว่าความคาดหวัง วันนี้เราจะชวนคุณเช็คตัวเองว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงแบบลึกๆหรือเปล่า ถ้ามีพฤติกรรมเหล่านี้ คุณอาจตื่นรู้แล้วโดยที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ ข้อ 1 คุณเริ่มรู้สึกนิ่งกับบางเรื่องที่เคยกระทบใจ เมื่อก่อนแค่มีคนพูดไม่เข้าหู เราอาจจะโกรธง่าย เถียงกลับทันที แต่ตอนนี้คุณเลือกที่จะเงียบ ฟัง หรือแค่ยิ้ม แล้วปล่อยให้เรื่องมันผ่านไป นั่นไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่มันคือการยอมรับว่าเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ และไม่จำเป็นต้องชนะเสมอ คนที่เริ่มนิ่งกับสิ่งที่เคยกระทบใจ คือคนที่เริ่มเข้าใจกลไกของจิต ข้อ 2 คุณเริ่มสงสัยในความสุขที่เคยเชื่อ เคยไหม มีเงินมากขึ้น ของที่อยากได้ก็ได้มา แต่กลับรู้สึกเฉยๆ เหมือนไม่เติมเต็มแบบที่เคยคิด ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคุณหมดไฟ แต่มันคือการเริ่มมองว่า ความสุขจากภายนอกไม่ได้จีรัง นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคนที่เริ่มหาความสุขจากข้างใน และมันคือพลังที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตคนเรา ข้อ 3 คุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ คุณอาจจะยังมีเพื่อน มีครอบครัว มีงานสังคมเหมือนเดิม แต่ลึกๆแล้ว คุณเริ่ม enjoy กับการได้นั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง มันไม่ใช่ความเหงา แต่มันคือความสงบที่คุณเริ่มเห็นค่า คนที่เริ่มอยากอยู่กับตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่คนแปลก แต่มันคือสัญญาณว่า คุณเริ่มฟังเสียงข้างในมากกว่าเสียงข้างนอก ข้อ 4 คุณเริ่มยอมรับความผิดพลาดโดยไม่โทษใคร เวลาที่พลาด คุณไม่ได้โทษโชค โทษคนรอบข้าง หรือแม้แต่ตัวเองมากเกินไป คุณแค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วเรียนรู้จากมัน นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเติบโตทางจิต เพราะการตื่นรู้คือการเห็นว่าชีวิตไม่ใช่สนามรบ แต่เป็นสนามเรียน ข้อ 5 คุณเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างล้วนมาแล้วก็ไป ของที่รักวันหนึ่งก็ต้องจาก คนที่สนิทวันหนึ่งก็อาจหายไป แต่คุณกลับรู้สึกไม่กลัวแบบเมื่อก่อน มันไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต คนที่เห็นความไม่แน่นอนแล้วไม่ทุกข์ คือคนที่เข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณกำลังนิ่งขึ้น ฟังมากขึ้น สงบขึ้น เข้าใจมากขึ้น แม้จะไม่มีใครบอก แต่จิตคุณอาจกำลังตื่นทีละนิดแบบที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องบรรลุอะไร แค่เราเริ่มมองเห็นก็คือการตื่นแล้ว ขอบคุณที่รับฟังพอดีธรรมครับ อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันต่อ ถ้าคุณคิดว่าธรรมะอาจเปลี่ยนใครสักคนได้ สวัสดีครับ